สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะพี่น้องนะ ช่วงบ่ายครับ มาให้ครัวอยู่ให้กินทางหน้างานนะพี่น้อง มื้อนี้ได้กินมันว่า มื้อนึงขึ้นหลังคาผมเป็นผู้เห็นได้กินครับ ไปเบิ่งมามันยังกินนะพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันครับ เครื่องปรุงครับที่มีหอม อันนี้ของขายบ่ได้พี่น้อง นี่ ไปไปตัวไทยไปตัวปลอมมันว่า ที่บ้านเฮาครับ พี่น้องว่าสิยังกินมื้อน่ะ ไปไปเบิ่งกันตั้งไฟครับว่ามันยังกิน ก็มึงมีฟดพี่น้องเอ้ยครับ ขัวหนูพี่น้อง หนูเต่าหนูมาบ้านสามตัวครับ มาขัวกำลังสิฟดครับ กินข้าวกินน้ำแล้วสิพาพี่น้องไปยังว่าแค่แต่เบิ่งกันมาสิพาไปยังครับ อยากกันครับ กินข้าวกินน้ำหมู่นึงไอ้ข้ามคนนะครับมื้อนี้ ผมเป็นกุ๊กพี่น้อง ขัวหนูสู้หมูกินหมูพี่ใหญ่หมูน้องหมูน้องหลานเขย กินขวดหนูเราจะไป กินข้าวเราจะกินหวานครับ เอาคอยมันสุกกันครับวันนี้ ยังแต่กินน้ำกันครับวันนี้ วันนี้กินแล้วรอเลยพี่น้อง
เดี๋ยวแล้ว
หาอยู่กินครับ
อืม
กินแล้วพาไปกินของหวาน เอาหาลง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 
แซ่บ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 
แซ่บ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 กระดอกกระเดีย กวนหนูอันนี้ปุ๊บเกินนี่ไปว่าได้
หัว หัว
ตายสิ
ว่าตับหนูมันคือตับไงเนี่ย
ฮะ
ตับหนูตับไงเนี่ย
อุ้ย
ตับหนูลืมหมดใส่
โอ้ยตับบ่เอาใส่เอาไปขังไฟเลยนะที่มันก็แซ่บแซ่บแซ่บ แต่มาพร้อมกันแม่เอากู้ออกนะกู้นะ
พอละมั้ง
เอาละเอาอะไรก็ได้
ใส่ผู้ใดไปมาไว้นะ
โอ้ยคันเพิ่นว่าตับเพิ่นสิเครียดเอาเอาเอา
มามาไว้ตะเกาะ ก็บ่ได้หา น้ำดื่มมันปะนะ
แต่ข้อติไป
แม่น
โอ้ย ผู้อื่นไปใช่ไหม
<laughs>
ตกลงกันแล้วดิ ผมมุ่นกันแล้วว่าอย่างนี้
แม่งานครับ กินข้าวแล้วก็สิพาไปเอาของหวานจะเข้ากันบ่ เป็นไงหลบผมมันลำบ่ซิมดู
มันจะซีมอยู่เดียว
ไอ้ซิม
แต่ตับมันขมมันขมมันแตกใส่ข้างในพวกนี้มัน
ตับหยังอยู่นี่
ตับ
ตับหนู
ตับหนูเนี่ย
มันตับมันดอก ว่า จางเข้มหวาน
แซ่บ
อ่อนเข้ม
อ่อนจาง
อ่อนจาง
เอาคือว่าได้อันนั้นมาคือได้ผักกระเดามาใส่
อ่อนจาง
บ่ได้ไปเอาขายเก็บมาเกี่ยงหัว
แล้ว
เอากินไปกินไป เอากินกันไปเรื่อยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง
ฮะ ทำทำปูเผาเลยนะ
วันนี้พามาบัวเผากันนะ
ทั้งนั้นนะ
ว่าพี่น้องเบิ่งเอาเปลืองครับ
โอ้อันนั้นละ
ต้องบัวเผาแล้วปะนะ โอ้ยเลยเห็นแล้วว่ามัน เดี๋ยวเดี๋ยวพระเจ้าอันต้องยาไปซุปมนุม
มันไปเด่นไฟมา ห่วย
บอกไงบอกไงมาพี่น้องเอ้ยครับ อดฝอดจะซ้ำสองอย่างกันละ
มันมาอยู่โดนเลยเนาะ
มันนั่งอยู่วัดตัว
เออออกจากผู้ภาษาหนาวัดนะ
นี่ไกลพี่น้องเอ้ยครับ
แม่ผู้ภาษาหนาวัด
เอามันนี่ติขึ้นเองมานะอีลบสิขึ้นเองมาหรือเปล่า
เฮ้ยทำนี่เอาเอง
เอาเองมานะ มันมาต่อเอาไว้ตัวหน่อยนึง
มันหนาวแล้วหนาวแล้ว
ห้างหน่อยมันต่อได้เป็นหรอกว่า เอาเตรียมตัวกันแล้วว่าเนี่ยพี่น้อง ครับพี่น้องอันนี้ก็ยังเคยมาแล้วนะพี่น้องนะครับอยู่ห่างๆเลยแหละครับเอาหัวสูงไปเลยครับบัดนี้ ตีเผิงนอกฤดู ตะเบิงมันสิเป็นไง พองสั้นพี่น้องเอ้ยครับ <laughs> ตีเผิงนอกฤดูแต่ก่อนเด้อพะนะผู้หลานผู้หลานเกิดขึ้นมาพี่น้องเอ้ยครับคุณ
เอาน้ำกิ๊กอยู่ไหน
ฮะ
น้ำกิ๊กมาน้ำมา
นังตีกมาอยู่เด้นี่ยาม
ยิงเลยพ่อไง
ยิงเลยมาละ พี่น้องครับ อยู่ใกล้ครับ อยู่ในบ้านคนวะ มือเสียวแบบที่ว่านิ่มๆครับ ใส่ครบเอาครับ
เอาคนนี้ก็ดีเดี๋ยวบัดนี้
มาประเต็มร้อยครับ พอมาเห็นงานวันนี้เพิ่นเลยว่ามาออกจากเฮียนนี่ว่าซั่นว่า อยู่กกคอข้างเฮียนเพิ่นครับ ก็เลยมาว่า มาเบิ่งว่าเสียวไว้ไหนสิเป็นดามีน้ำบ่ครับพอมันเป็นเพิง เป็นเพิงนอกฤดูได้อพี่น้องนะครับ
เดือนที่สองสิ
เดือนสิบสอง <laughs> เดือนสองครับเพิงเดือนสองครับตามที่จริงมันติวันที่ยี่สิบมีนาเฮาจึงจะเริ่มมันเนาะพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้มาเจิดๆลงมา
เออดังดัง
เอาเตรียมอุปกรณ์กันพี่น้องมาเนี่ย เอาเอาเริ่มเลยพี่น้องมาเลยครับ มือมันก็ได้ไก่ มันนี้อาศัยหลานครับ
โอ้โหเลยว่ะ
โอ้โหดีว่ะ
เดี๋ยวนะ
อย่าบังแม่ยับเองนะฮะ
เดี๋ยว
คุณแม่น้อง เออนั่นละเออนั่นละเออ
เอาโอ้ บ่มีอย่างเด็กว่าท่านมีหัวลูก
มันมีหัวลูกป่ะนะ
มีหน่อบาทหน่อยหนึ่ง
นี่หนึ่งบาทหนึ่งมันได้ไหมเนาะ เอายังไงครับ มันนี่ขึ้นมา
โอ้กันจงไว้มันมีอยู่นี่ ฮะ เอาเฮปัดไปใส่กันนะ
มูตั้งลาวปันลงไปอย่างมันนะ อันนี้ครั้งแรกได้พี่น้องนะครับพอเอาเอาเผิงเดือนส้องมัน
โอ เสียดายเนาะพ่อใหญ่สวน
เสียดายปะนะ
อีกสิบห้ามือวะ
อีกสิบห้ามือพอดีพี่น้องครับ
ได้หอดน้ำไปกิน เอามาแม่
นมนมกันที่พ่อพากันก็หนุ่ยมันนมเอาเอาในในโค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 ถัง
เสียดายใช่ปะ
เสียดายวะ
เสียดายอยู่
โอ้ยไปยังอยู่ไงหน่อยนี่นม โอ้ยมันแบบเดียวกันเลยหนมกับยุหันน่ะ มองไปยังพ่อนะ สูตรเดียวกันเลย
โอ้
มาแล้วครับ อีสวยงามเลยพี่น้องเอ้ยครับ
มีแต่อ่าง
นี่ตะด่าง
ไปไปสิล้นล้นถึงพื้นกัน
ไป ทีมมึงเลยทีมนม ทีมมึงเลยปะ เหลือแต่เดียวปะนะ
มีแต่อ่าง
เอาลงไปล้างกันไปเลยพี่น้อง จังบงกันครับลงมาหอดล้างเลยพี่น้องอายุกลางมาเลยครับ ทีมกบตึบลง ลงมากวนตั้งลางพี่น้องเอ้ยครับ โอ้เสียดายครับถ่ายอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพอดีพี่น้อง
เจ็ดสิบห้ามือ
สิบห้ามือปะนะ กำลังงามครับ
เขาหน้าผมหลาย ดอกม่วงได้เนาะ
ดอกม่วงกับดอกงิ้ววะ
ดอกม่วงก็ต้องแดง เอาไปใส่บ่ได้
มึงนี่โอ้ยมึงเนี่ย สุดยอดเลยครับพูดโอ้ย เอาซิม ใช่ครับตัวนี้เพิ่นผู้นี้เอาตัวตัวอย่างเดียวบ่เกี่ยวกับไฟ คอยได้เอา ตัวหลันเกินเอาเอาใส่ครบครับบ่ให้แม่มันตายครับ
เอามีบ่
เอาเพิงเอาเพิง นี่ก็ควายดิ นี่ดิ
นี่
อ๋อล่ะ
นี่นะเจ้ากี่ป้าที่อย่างนี้เนี่ย
ทั้งสมเนี่ย
เออ
หางมันนี่กันถึงมันแตกอยู่ล่ะ
ก็แต่มิตรเมียมันน่ะละ
เอาให้เพิ่นจะครับเนี่ย
เนาะเอา
มีแต่น้ำด่างบ่มีไป
นี่แต่น้ำดังมีเอา
บ่
บ่ปานนั้น
เอาไว้เพิ่นจะครับเนี่ยยังบ่ เอ้ยบ่มีหยังดอกบ่บ่บ่
ดอกงิ้วพี่น้อง
เอาแล้วไปไหนอ่ะ
เหลือ
เอาคือบ่หมอดไฟเลยนี่ เอาให้พ่อยินลบจะครับนี่
ดอกม่วงกับดอกงิ้วพี่น้อง ออกสมๆยังไงครับก็ยังบ่ต้องหาหนาไปได้นะพี่น้องนะ ครับอันนี้ก็ยังมา เทล่องเมืองบา มันเป็นลักษณะอะไรครับอีกตัวว่ามันกวนกวนเจ้าของเฮียนครับก็เลยมาเอาให้เพิ่นพอดีเอาออกแล้วเขาเอาไฟควนเอาควนในล่มล่มควันนะครับล่มควันบ่มันมาอยู่อีกครับเห็นเป็นมืออื่นกับเขาจะนำเอาว่าไปทางไหนเนาะเป็นหรอครับ อ๋อ ก็ขอบคุณคุณพี่น้องให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ได้เป็นหรอ เอาช่วงเดือนมีนาจะพอกันอีกทีนึงพี่น้องครับตลอดมันอีก สวัสดีครับ <laughs>